LEVIANA Deep Foam ของเราค่ะ เป็นโฟมล้างหน้าที่จะทำให้คุณนะคะ รู้สึกถึงความต่างจากการล้างหน้าทั่วๆไปแน่นอนค่ะ เพราะของเรานะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ได้มาตรฐาน EcoCert ค่ะ EcoCert เนี่ยนะคะเป็นสถาบันจากประเทศฝรั่งเศสที่เขาจะคอยตรวจสอบคุณภาพของสารสกัดทุกตัวที่จากธรรมชาติที่จะเอามาทำเป็นสกินแคร์นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะตั้งแต่กระบวนการปลูกกระบวนการผลิตกระบวนการจัดส่งหรือแม้แต่นำมาจนถึงการทำเป็นสารสกัดเนี่ยจะต้องเป็นแบบออร์แกนิกทั้งกระบวนการเลยค่ะ เรียกได้ว่าแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเลยนะคะที่เป็น counter brand ระดับ high-end ต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ใช้สารสกัดที่มาจากมาตรฐานของ EcoCert ฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยค่ะ คุณใช้โฟมล้างหน้า Deep Foam ของเราเทียบเท่ากับการใช้ counter brand ดังๆชั้นนำของโลกแน่นอน เนื้อโฟมของเรานะคะเป็นแบบวิปโฟมค่ะ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่น้ำหอม ไม่ใส่แอลกอฮอล์ ไม่ใส่สีสังเคราะห์ และที่สำคัญไม่มีสาร SLS ที่จะระคายเคืองผิวกัดผิวหน้าแน่นอนค่ะ คนแพ้ง่ายขนาดไหนก็ตามแต่ใช้โฟมล้างหน้าของเรารับรองว่าปลอดภัย แล้วก็รู้สึกถึงความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรก มาดูกันค่ะว่ากระบวนการผลิต Deep Foam ของเราสารสกัดหรือองค์ประกอบต่างๆที่อยู่ในโฟมล้างหน้าของเราช่วยบำรุงเซลล์ผิวหน้าเราตั้งแต่การล้างหน้าได้อย่างไรค่ะ อย่างแรกนะคะเลือกสารสกัดจากนวัตกรรม เราใช้หลักการของโปรไบโอติกค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าผิวหน้าโดยปกติของเราที่เป็นผิวคุณภาพอะค่ะจะต้องมีค่า pH เป็นกรดอ่อนๆก็คืออยู่ประมาณ 4-5 เพราะฉะนั้นถ้าต่างไปจากเนี้ยจุลินทรีย์ตัวดีเขาจะไม่อยู่ละเพราะฉะนั้นการล้าง Deep Foam ของเราเนี่ยใช้หลักการที่1ค่ะจะต้องปรับก่อนจะต้องปรับค่า pH ของผิวหน้าเราให้มีความเป็นกรดอ่อนๆก่อนเพื่อเอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ตัวดี และเราก็ยังเติมค่ะเติมจุลินทรีย์ตัวดีที่ช่วยเร่งฟื้นฟูเซลล์ผิวในระดับ DNA เลยนะคะให้แข็งแรงมาดูกันว่าเราใส่อะไรลงไปบ้าง ตัวแรกค่ะ Repair Complex CLR ตัวนี้มาจากเยอรมันเลยนะคะ เป็นตัวที่จะไปซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เราถูกทำร้ายโดยแสงแดด เพราะฉะนั้นนะคะระดับ DNA ในผิวของเราเนี่ยที่มันโดนแผดเผา โดนแดดเลีย โดนเผาไหม้จากการที่เราอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอในการทากันแดด หรือมี activity กิจกรรมที่ต้องเจอแสงแดดนานๆ ต่อเนื่องยาวนาน และสะสมมาหลายปีเนี่ยเซลล์ผิว DNA ของเราเนี่ยมันจะบอบบางไป มันจะพังไป ตัว Repair Complex ตัวนี้จะเข้ามาช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นค่ะ 2 ค่ะ Pro Renew Pro Renew Complex CLR ตัวนี้นะคะคือการเติมจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปและสายพันธุ์ที่เราใช้มีชื่อว่า Lactococcus lactis ค่ะ Lactococcus lactis เนี่ยนะคะมีงานวิจัยที่พบว่าจะช่วยไปทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำขึ้นสูงถึง 80% และที่สำคัญจะไปเร่งการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ออกเกลี้ยงไปหมดเลย เพราะฉะนั้นยิ่งล้างหน้าด้วย Deep Foam หน้ายิ่งใสไม่หมองหน้ายิ่งนุ่มหน้ายิ่งอิ่มน้ำและเร่งให้เซลล์ผิวสร้างขึ้นมาทดแทน จึงทำให้เรายิ่งล้างหน้ายิ่งหน้าเด็กค่ะหน้าเด็กโกงอายุได้เลยตั้งแต่การล้างหน้าเลยค่ะตัวต่อไปก็คือ Aura Firm P ค่ะ Aura Firm P ตัวนี้นะคะจากอังกฤษเลยนะคะเพราะเราจะเติมจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปเราจะปรับค่า pH เราจะทำให้หน้านุ่มขึ้นชั้นผิวมันจะแน่นขึ้นนะคะหน้าเราจะไม่เหี่ยวง่ายหน้าเราจะกระชับจะเต่งตึงนุ่มฟูสบายผิวเหมือนคนอายุแค่เป็นวัยรุ่นอายุหลักสิบแค่นั้นเองค่ะต่อมาค่ะสารสกัดจากธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาตินะคะก็อย่างที่บอกค่ะล้วนแล้วแต่ผ่านมาตรฐาน EcoCert จากฝรั่งเศสก็คือออร์แกนิกทั้งกระบวนการเลยค่ะตัวแรกนะคะก็คือ Bio Detox ชื่อก็บอกแล้วค่ะว่า Detox นั่นก็คือการล้างสารพิษออกจากผิวหน้าเราไม่ว่าจะเป็นสารพิษที่เคยใช้ makeup ตกค้างมาหรือใช้สกินแคร์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะแล้วมีสารพิษเจือปนที่ผิวหน้าเราแพ้สเตียรอยด์เหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้นล้างสารพิษออกจากสารสกัดของส้มบรอกโคลีแล้วก็ว่านหางจระเข้ค่ะ ต่อมาก็คือ White Ten ค่ะ White Ten เนี่ยนะคะตัวนี้เป็น trademark จากเกาหลีใต้เลยนะคะจะทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยผลัดเซลล์ผิวใหม่แล้วก็ขาวใสขึ้นทำให้ผิวเราสม่ำเสมอไม่กระด่างกระดำแน่นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่เราได้จากการล้างหน้าของเรานะคะ ต่อมาค่ะชื่อว่าวอเรซาน่าเซรั่มตัววอเรซาน่าเซรั่มเนี่ยนะคะต้องเป็นตัวท็อปเลยค่ะของ Deep Foam เราค่ะ เพราะอะไรคะสกัดได้จากการหมักข้าวไรซ์ค่ะทำให้ผิวอ่อนนุ่มยืดหยุ่นค่ะ ที่สำคัญค่ะ counter brand ดังๆ ระดับ high-end ที่ใช้ดาราระดับฮอลลีวูดเลยนะคะ ที่เป็น brand ambassador ของแบรนด์เขาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีสารสำคัญสารสกัดจากวอเรซาน่าเซรั่มอยู่ในสกินแคร์ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราพูดได้เลยค่ะว่า Deep Foam ของเรานะคะ เป็นเกรดเดียวกันกับ counter brand ดังๆ ชั้นนำของโลกเลยค่ะ ตัวต่อมาคือ Amy Perfect Amy Perfect เนี่ยนะคะเราสกัดได้จากต้น Wintergreen ค่ะ ซึ่งจะตัวเป็นตัวที่คอยควบคุมความมันของผิวค่ะ ยิ่งใครเป็นคนผิวหน้ามันนะ มาใช้ Deep Foam ของเรานะถูกใจแน่นอน หรือแม้แต่หน้ามันจากการใช้เมคอัพนะคะโดยปกติเครื่องสำอางเนี่ยจะทำให้ผิวหน้ามันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราล้างหน้าถ้าเรากลัวว่าไม่หมดจดใช้ Deep Foam รับรองเกลี้ยงแน่นอนค่ะ และตัวต่อมาค่ะ นวัตกรรมเฉพาะทางขั้นสูง เราเอามาใส่ใน Deep Foam เพื่อต้องการจบปัญหาเรื่องสิวค่ะ ส่วนประกอบก็คือ Biogenic SA 200 แล้วก็ Bioso ค่ะ 2 ตัวนี้นะคะมากู้คืนผิวเราค่ะ จากสิวใครมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ใช้ Deep Foam เลยค่ะ รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะจะลดแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวที่ไม่มีหัว สิวที่ทำให้ผิวเราช้ำนะคะ สิวที่เป็นสิวเสี้ยน สิวอุดตัน สิวหัวเล็ก ๆ ที่ทำให้ใบหน้าเรามีกลิ่นเหม็น รับรองว่ามันจะละลายหัวสิวแล้วทำให้รูขุมขนกระชับได้แน่นอน เห็นไหมคะ Deep Foam ของเรานะคะ นอกจากที่จะทำให้หน้าเราแข็งแรง หน้าเราสะอาดใส หน้าเราเกลี้ยงเกลา หน้าเราอ่อนกว่าวัยแล้ว ยังทำให้คุณภาพของผิวเราชุ่มชื่น แข็งแรง เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ผิวแบบไหน ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวทั่วไป ผิวคนเอเชีย หรือผิวชาติพันธุ์ยุโรปต่างๆ ก็ใช้ Deep Foam ได้ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกแน่นอนค่ะ